สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาใน YouTube แรงบันดาลใจอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้พี่นานาก็ยังไม่หายป่วยดีหรอกค่ะ ยังเป็นไข้หวัดแล้วก็ปวดหัวอยู่ แต่ก็อยากที่จะมาคุยทักทายกับทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้พี่นานาก็จะมา พูดเรื่อง คนสำหรับน้องใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไร อยากทำ YouTube จังเลย แต่ไม่รู้จะทำคอนเทนต์ไหนดี วันนี้พี่นานาก็จะมาแนะนำคอนเทนต์ให้นะคะ แต่ก่อนที่จะ พูดจะแนะนำขอความกรุณากดติดตามพี่นานาก่อนนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป แล้วก็จะได้ดูก่อนใครเพื่อนนะคะ ค่ะวันนี้พี่นานาก็จะมา ทักทายแล้วก็พูดคุยในหัวข้อเรื่อง เราจะทำคลิปอะไร เราเริ่มต้นครั้งแรกเราจะทำคลิปอะไรถึงจะมีคนดูนะคะ มีน้องคนหนึ่งนะคะที่อยากทำ YouTube แล้วก็ทักมาหาพี่นานาทางหลังบ้านว่าพี่นานาหนูนะอยากทำ YouTube จังเลย แต่หนูไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร เพราะว่าหนูนะอยู่บ้านเฉยๆหนูไม่ได้ไปอยู่เมืองนอกหนูไม่ได้เป็นเมียฝรั่งหนูไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรถึงจะมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอนะคะแล้วพี่นานาก็เลยจะเอามาพูดคุยในคลิปนี้นะคะ สำหรับ มือใหม่ที่กำลังจะคิดอยากทำ YouTube แต่มองหาคอนเทนต์ ยังไม่ได้นะคะพี่นานาอยากแนะนำให้ทำ สิ่งง่ายๆนะคะทุกคนสิ่งง่ายที่สุดที่เราสามารถทำได้ นั่นก็คือการรีวิวสินค้ารีวิวสินค้านี้เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่ที่หัดทำ YouTube ที่ยัง หามองหาคอนเทนต์ไม่เจอนะคะถ้าเรารีวิวสินค้าแล้วเมื่อเรา ช่องของเรามีคลิปเยอะๆมีคลิปมากๆหรือเราอยากที่จะเปลี่ยนแนวทางใหม่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้แต่สำหรับคนที่เริ่มใหม่แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีพี่นานาขอแนะนำรีวิวสินค้านะคะ เพราะว่าการรีวิวสินค้านี้นอกจากจะเป็น คลิปวิดีโอที่พี่นานาคิดว่ายั่งยืนกว่าการ การทำคลิปเกี่ยวกับตัวเองนะคะเพราะอะไรเพราะว่าสมมติว่าพี่นานาจะรีวิวพี่นานามีแป้งเด็กแคร์ <laughs> เอามาจากเมืองไทยนะคะ พี่นานาก็จะรีวิว แป้งเด็กแคร์นี้ว่าแป้งเด็กแคร์นี้นะ มีสารอะไรบ้างใน ในมีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรต่อเด็กหรือต่อผู้ใหญ่อย่างไรเรารีวิวไปแล้วทีนี้เผื่ออนาคตมีคนมาค้นหาว่า แป้งเด็กแคร์เขานะมี ประโยชน์อย่างไรมีสารอะไรที่เป็นอันตรายต่อเด็กต่อผิวพรรณหรือไม่อะไรอย่างนี้นะคะนี่คือเป็นสิ่งง่ายๆที่เราทำในขณะที่เรามองหาคอนเทนต์ยังไม่เจอนะคะทำไมพี่นานาถึงแนะนำให้ทำรีวิวสินค้าเพราะว่าสินค้าแต่ละตัวสินค้านะมี จำนวนเป็นแสนแสนรายการนะคะทุกคนแล้วก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากที่เราจะเอามารีวิวแล้วทีนี้พอเรารีวิวเสร็จแล้วก็บอกอ่าอ่าเราบอกว่า แป้งเด็กแคร์นี้นะผลิตจากที่ไหนมีส่วนผสมอะไรเหมาะกับ เด็กหรือผู้ใหญ่เหมาะกับผิวพรรณชนิดไหนแล้ว มีประโยชน์อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่นานาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ง่ายนะคะทุกคน พี่นานาเคย เป็นครูพี่เลี้ยงเด็กวัดนะคะศูนย์เด็กวัดพี่นานาเคยเป็นครูพี่เลี้ยงพี่นานาก็จะสอนเด็ก น้องๆเขาก็จะมีอายุอยู่ที่หนึ่งขวบครึ่งถึงห้าขวบนะคะที่พี่นานาดูแล สิ่งที่พี่นานาสอนที่นานาดูแลเด็กก็คือการ ทำให้เด็กนะได้เรียนรู้ ช่วยเหลือตัวเอง เด็กๆในอายุขนาดนั้นนะยังไม่สามารถที่จะมาจับปากกาหรือดินสอได้ดีนะคะพี่นานาก็จะเอาดินน้ำมันมาให้เขานะปั้นดินน้ำมันเพื่อกล้ามเนื้อมือนี่ก็จะได้แข็งแรงนะคะแล้วก็จะสอนการช่วยเหลือตัวเองว่าอายุแค่นี้นะควรจะใส่รองเท้าถูกทางควรจะทำยังไงควรจะปิดกระดุมแล้วก็สอนล้างหน้าแปรงฟันนะคะอันนี้คือสิ่งเบสิกง่ายๆสำหรับเด็กอนุบาลในการทำ YouTube ก็เหมือนกันค่ะทุกคนถ้าเรายังมองหา สิ่งที่เราจะมาทำคอนเทนต์ไม่ได้เรามองไม่ออกว่าฉันจะทำคอนเทนต์อะไรดีฉันไม่ได้มีความรู้ฉันไม่ได้เป็นเมียฝรั่งไม่ได้อยู่เมืองนอกไม่ได้ถ่ายทอดชีวิตให้ใครดูแล้วฉันอยู่เมืองไทยแล้วฉันจะทำอะไรที่มันอาจจะมีคนมาดูมาติดตามพี่นานาแนะนำเลยนะคะว่าสิ่งง่ายๆที่อยู่รอบตัวเราเราก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้นะคะ ลองดูค่ะรีวิวสินค้าตอนนี้นะพี่นานาก็กำลังคิดที่จะทำช่องรีวิวสินค้ามีช่องหนึ่งที่พี่นานาเปิดไว้แต่ตอนแรกพี่นานาว่าจะทำเป็นช่องต่างประเทศนะคะแต่พี่นานาไปศึกษาดูแล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างพี่นานาคือพี่นานานะไม่ใช่คนเก่งนะคะ เพียงแค่อยากทำ มันต้องมี ปัจจัยหลายอย่างถึงจะทำช่อง โตๆช่องนอกได้นะคะพี่นานาก็เลยตั้งใจจะทำช่องรีวิวสินค้านะคะแต่ตอนนี้นะก็เลยเปิดไว้เป็นนานารีวิวไว้นะคะ นั่นแหละค่ะพี่นานาก็เลยอยากที่จะมาแนะนำน้องๆให้ทำสิ่งที่ง่ายที่สุดรอบตัวเราก่อน ถ้าอนาคตนะเรามีช่องทางหรือมีความคิดมีไอเดียใหม่ๆเราสามารถที่จะ ทำคอนเทนต์อื่นได้นะคะอันนี้นะลองดูนะคะนะคะ พี่นานามาตอบคำถามน้องที่ทักมาถามพี่นานาทางหลังบ้านนะคะพี่นานาอยากให้ทำสิ่งง่ายๆคือการรีวิวสินค้านะคะบอกว่าสินค้าชนิดนั้นนะผลิตที่ไหนเขาทำอย่างไรมีส่วนผสมอะไรแล้วมีประโยชน์อย่างไรเหมาะกับ ใครบ้างใครจะได้ประโยชน์อะไรประมาณนี้นะคะรับรองเป็นอ่าอ่า คอนเทนต์ที่แบบหากินได้ตลอดปีเลยนะคะเป็นคอนเทนต์ที่ยั่งยืนนะคะถ้าเรารีวิวสินค้านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่นานาขอจบเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นานาด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย